โอเค มาเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคนไปกันเรื่อยๆ ไป สองแล้วทุกคน เพิ่งสองเอง เพิ่งสองเองทุกคนไม่เป็นไร ช่วยๆกันดูหน่อยแล้วกันนะ ถ้าตรงไหนเอ้ยเอ้ย ชิบหายทุกคน เปรตปะเนี่ย สูงขนาดนี้เปรตปะเนี่ย เชี่ยทุกคน
โอ้โห คนหรือเปรตวะนั่นน่ะ
เงาแบบนี้ เปรตแน่นอนทุกคน ปากจู๋เปล่าวะไม่เชื่อไม่ดู ไม่เห็นนะไม่เห็นปากแต่ว่า ชัดละทุกคนมีเปรต ไปเรารีบไปเลยทุกคนรีบหนี เฮ้ย มีเสียงด้วยทุกคน เฮ้ย ดูดิ มีเสียงด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแค่รูป ไม่ใช่มีแค่รูปลักษณ์นะมีเสียงด้วยกระจกหลังมันตามเรามาปะ ขอส่องหน่อยไม่ตามนะ บนรถคงไม่มีใครนะ เฮ้ย คนแอบขนลุกเบาๆนี่ต้องพึ่งพี่แจ็คอีกแล้วเนี่ยพี่แจ็คครับ เหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับผมขับรถอยู่กำลังจะไป เพื่ออุ้มผางครับ อยู่ดีๆเห็นเงาดำ อยู่ฝั่งขวามือของผม เงาไม่รูปร่างใหญ่มาก มากจริงๆพี่แจ็คพี่แจ็ค ช่วยผมด้วยพี่ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยพี่แจ็คช่วยเราแล้วไป พี่แจ็คอุตส่าห์ช่วยเราออกซ้ายทุกคนมันขวางทางเราอยู่ เราอยู่ปึ๊บปักปึ๊บปึ๊บโอ้ ไม่แดกกูหรอกเอ้ย ที่เปรตไม่แดกกูแต่ช้างแดกกูไปแล้ว
โง่จริงๆ
ไม่รู้แหละโอเคสัตว์จะมาลายช่วยผมด้วย โอ้ รอดทุกคน โอ้ย ไปไปไป ไป เฮ้ยแต่ว่าบางด่านที่ที่มัน ปกติเนี่ยมันปกติจริงเปล่าวะ ผมเริ่มสงสัยนะ ผมว่า ปกตินะแต่ว่าทุกคนก็อาจจะไม่เห็นหรอก ถ้าเห็นก็ ก็ ไม่ถ้าเห็นก็บอกด้วยแล้วกันแต่ว่าผมไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลยหรือเราขับเร็วไป เฮ้ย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  อะไรอ่ะ เฮ้ยมีเสียง รถขับตามมาทุกคน ใครวะ ใครวะ รถหลังขับตามเรามาทุกคน อย่างซิ่งอ่ะ อย่างซิ่งอ่ะรถหลังซิ่งจัดทุกคน เฮ้ย ทุกคน เราต้องซิ่งเหมือนกันทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันขับมาชนเรา เดี๋ยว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 มึงขับมาชนกูทำไมเนี่ยไอ้เชี่ย มึงเป็นใครเนี่ย มึงจะบีบแตรทำไมมึงขับอือหือไอ้เชี่ย โอ้ยขับชนกูทำไมเนี่ย กูถอยชนแม่งเลยแล้วรถมันแข็งมากเลยนะหน้ามายุบเลยอะทุกคน เฮ้ยรถมันแข็งไว้เปล่าวะ มึงจะบีบแตรทำไมกูหลบให้มันก็ได้เอาเอาหลบซ้ายสุดเลย กูหลบซ้ายกูหลบขวากูหลบขวาโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบขวาให้ครับพี่อ่ะหลบขวาพี่เลยไปเลยพี่ไปไปมึงไม่ไปสายอะไรสัก โอ้ ฮัลโหล หลบให้ก็ไม่ไป ต้องการอะไรครับเนี่ย โอ้ยล้อหลังเราโดนยกแล้วทุกคน มันต้องการชนเรานะ อืมบิด บิดไปออก เปิดเพลงฟังแม่งเลยใจเย็นนะพี่ ไปคน เอ้าทำไงอ่ะ อืมลงไปคุยกันไหม ลงไปเคลียร์ไหม
เคยถามตัวเองบ้างไหม ว่าเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม ไอ้เนรคุณแผ่นดิน
มึงเข้ามาชนกูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ย
One hour later.
โอเคทุกคน เราโดนชนเกยอยู่อย่างนี้เราไปไหนไม่ได้นะครับ ว่าเราต้องเริ่มใหม่นะ ผมคิดว่านะ เนี่ยดูดิมันขับไม่ได้เห็นไหม แล้วมึงมาชนกูทำไมกูหลบขวาหลบซ้ายให้มึงแล้วมึงก็
โหเดี๋ยวแบ็คแม่งเลยสัตว์
โอเค เริ่มใหม่ก็ได้ไปไปไป โอ้ย ไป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 ทุกคนไปไปกันต่อไปมาด่านหนึ่งใหม่ไม่เป็นไรทุกคน ไหวชิว ไอ้เมื่อกี้รถแม่งขับมาชนกูมันจ้องจะชนเราอ่ะ จ้องจะเล่นเราอยู่อ่ะ
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ย คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ศาลา เหมือนเดิมนะทุกคน รอบนี้น่าจะไม่มีอะไรนะ ป้ายเหมือนเดิมเป๊ะ ไป เฮ้ยทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน ก่อนก่อนป้ายเนี่ยมันต้องมีศาลาปะ ขอถามแค่นั้นแหละ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมศาลาหายไปทุกคน ศาลาพักใจ เนี่ยศาลาก่อนป้ายเนี่ย เนี่ยเนี่ยก่อนป้ายเนี่ยมันหายไป ไปทุกคนเรารู้แล้วรอบนี้ผิดปกติแน่นอนไปออกซ้าย ผมจำได้นะ ไป สายยาวๆเลย สายยาวๆเลย นั่นไงเห็นไหม ผมบอกแล้ว เฮ้ย ยังคาใจไอ้รถคันนั้นวะ จริง ขับชนเราทำไมวะเนี่ย หลายคนสองแล้วสองแล้วเอาหน่อยเอาหน่อย ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ ปกติดี เคลียร์ mission clear เอ๊ะ แต่ศาลาเหมือนมีคนอยู่ทุกคน กุมหัวเลยน่ะ เป็นไรพ่อหนุ่ม เกิดอะไรขึ้นพ่อหนุ่ม มันเครียดใช่ไหมชีวิตอะ ไม่เป็นไรนะไปหากินเหล้าล่ะ โอ้ยนั่งก๊กเหล้าคนเดียวเนาะพ่อหนุ่ม เข้าใจแหละว่ามันเครียดนะ ปิดไฟดีกว่า ปิดไฟด้วยนะ ขับมืดๆเลยเนี่ย โอเคศาลามีพ่อหนุ่มอยู่ เรา เราออกซ้ายได้เลยนะไม่ต้องกลัวรอบนี้ ไปเปิดไฟแหละดีแล้ว รถสวนมาจะได้เห็นเรานะ
เรื่องจริงๆ เรื่องจริง ๆ
พ่อหนุ่มคนนั้นเขาดูเครียดมากนะ นั่งถอนเหล้าอยู่คนเดียวน่ะโอ้ ไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร ออกซ้ายเลย พ่อหนุ่มไปยาว ผ่านทุกคน สามแล้วนะ เฮ้ย เหมือนข้างหลังมีควันอะไรไม่รู้ สามแล้วทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้ว ไม่มีอะไรผิดปกติไป ไปกัน ปกติมากทุกคนชิล ไหวชิลทุกคน รอบนี้แหละเราจะยาวจนถึงเจ็ดเลยนะเฮ้ยศาลาศาลานี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร เฮ้ย มันมีป้ายตรงนู้น ป้ายตรงนู้นน่าจะมีอยู่แล้วนะใช่ปะ ที่เราเคยเห็นตั้งแต่ตอนนู้น ใช่แหละปะ เฮ้ยทุกคน สีเขียวเห็นไหม ข้างบนน่ะเห็นปะ เห็นปะถอยให้ดูอ่ะถอยให้ดูเผื่อมีเผื่อคนไม่เห็น เต้นอะไรล่ะ ปิดไฟก่อนทุกคนเดี๋ยวมันโดดลงมา ไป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  เฮ้ยเต้นอะไรดึกดึกดื่น น่ากลัวนะเนี่ย อย่าหาทำ ไปแล้วทุกคน ซ้ายยาวๆอย่างนี้ซ้ายยาวๆ เข้าสารเลย ออกซ้ายเลย ซ้ายเลยพี่ ป่ะ โอเค เฮ้ยหมอกเป็นสีเขียวด้วยอะศาลเจ้าพ่อนี้ โอ้ สี่แล้วทุกคน รอบนี้แหละ รอบนี้แหละทุกคน เราจัดชุดใหญ่ให้แบบไหลยาวเลยทีเดียวเจ็ดอะ เฮ้ยอุ้มผางเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมนะ เฮ้ย มีเสียงรถใครร้องวะ คอนโดมีคน มีรถใครโดนทุบเปล่าวะหรือว่าเดี๋ยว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  เสียงข้างนอกหรือเสียงในเกมเนี่ย เสียงข้างนอก ไอ้เหี้ยตกใจหมด
โอ้ดีเหลือเกินนะผู้กอง
รถในคอนโดน่าจะโดนทุบอะสักคันหนึ่งอะไม่รู้อะ รถกูปะวะเออใช่ รถเราขับอยู่เนาะคันนี้เนาะไม่เกี่ยวเนาะบอกเลยเนาะ โอ้เราทุบรถเราได้ไง
หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
ไม่ใช่ ไอ้รถคันสีดำเมื่อกี้สักหน่อยขับมาชนเฉย อย่างมึนอะไอ้ลูกใครหลานใครเนี่ยให้รู้นะ มึนตึ๊บโหล ขับกูอยู่ดีกูเลี้ยวหลบให้แท้ๆยังมาชนกูอยู่นั่นแหละ ไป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 ทุกคน สี่แล้วสี่แล้ว เอ๊ะ ศาลาก็ปกตินะ มีป้ายแล้วปกติปกติปกติ วัดซับแมน ทุเรียน ป้ายตรงนู้นเหมือนเดิมเป๊ะ ทุกทาง ทางทางรอบนี้ปกติหมดเลยนะ ใครเจออะไรก็รบกวน ช่วยกรุณาพิมพ์บอกเลยนะครับทุกคน จะได้ช่วยเหลือกันนะเฮ้ย เฮ้ย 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 มีคนห้อยหัวอยู่ตรงนั้นทุกคน เห็นปะ คนปะเนี่ย แล้วมันแบบอะไรอะโยคะเหรอ ยิมนาสติกหรืออะไร
แต่ละคนน่ะฝีมือดีนักนะ
ออกกำลังกายในตอนนี้ดึกๆดื่นๆห้อยหัว ฮัลโหลไม่ใช่ยิมนะ เออมัน ศาลานะ โอ้ คนสายยาวๆทุกคนไป สายเลยหักเลย โอ้ศาลเจ้าพ่อมาลายช่วยผมด้วย มีคนห้อยหัวอยู่ มี ซี เอ็ม ซี ให้เสียงเหรอวะ มี ซี เอ็ม ซี ไหม ขอขอขอ ซี เอ็ม ซี หน่อยเถอะ ไม่มีนะ โอเคไม่มี <laughs> มีก็บ้าละโอ้ยไปหมดละสมองสมอง
ได้เยอะไหมปลา ไม่เห็นนะตกปลาในกระป๋องอ่ะปลาเปอร์มีที่ไหนอ่ะ บ้า หนักนะมึงอ่ะเป็นเอามาก
โอเคโอเคทุกคน ไปกันต่อห้าแล้วทุกคน อีกสองเท่านั้น ช่วยกันด้วยนะ ช่วยกันช่วยสังเกตหน่อย เฮ้ย เอ่อยัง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  โอเค อุ้มผาง เฮ้ยอ๋อยัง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  ระแวงหมดแล้วเนี่ยขึ้นหมดเลยเนี่ย เฮ้ย พอหนุ่มนั่นออกกำลังกายดึกดื่น ไม่ค่อยดูฝั่งนู้นเลยนะ ปกติทุกคน ตีไปว่าปกติ พระจันทร์ก็เหมือนเดิมใช่ปะ ปกติปกติตรงมาเลย ตรงมาลูกพี่ ยาวไป มาดูกันนะว่าจะปกติจริงไหม แท้แดนเฮ้ยหกทุกคน อีกแค่รอบเดียวเท่านั้นใกล้แล้ว ปรบมือ เออใกล้แล้วทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว รอบเดียวเท่านั้น ช่วยช่วยกันนะครับทุกคน ถ้าสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อฝากเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับทุกคนขอบคุณครับไป ศาลาทุกคนเดิมๆ ไม่มีอะไรนะศาลานะเหมือนเดิมนะเมื่อกี้ภูเขาอะไรก็เหมือนเดิมนะ ง่วง ซอมเบิงเด้อง่วงก็ซอมเบิง <laughs> ง่วงก็นอนเด้อ ไม่มีอะไรนะรอบนี้ปกตินะทุกคน รอบปกตินี่แหละ ที่แบบ อืมสำหรับเกมวนลูปนะรอบปกติเนี่ยคือ คือหลอนสุดละแบบอะไรวะ ปกติจริงปะเนี่ย รถมีอะไรปะ ไม่มีนะ จกข้างไม่มีนะไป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  ตรงไป อุ้ยไม่ไม่น่าเลยใช่เหรอวะ โอ้โหศูนย์ ใช่วะ โอ้ย ผิดปกติตรงไหนครับ ไม่เห็นเลยนะเมื่อกี้ก็สังเกตแล้วนะ เฮ้ย งงอ่ะ โค้งนี้ปกตินะทุกคน โค้งนี้ก็คือรวมถึงไอ้ ภูเขาเมื่อกี้ด้วยนะภูเขาก่อนหน้าเนี่ย ไป ยังปกติอยู่นะทุกคนป้ายโฆษณาอะไรก็ปกติหมดนะ ไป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  เฮ้ยรอบนี้ปกติทุกคนไปตรงไป เอ้า ปกติตรงไหนวะเนี่ย เชี่ยอะไรวะ ไปกันใหม่ไปกันใหม่ เฮ้ย ผิดตรงไหนอะ เฮ้ย เอาจริงดิ ต้องต้องดูแบบละเอียดจริงจังแล้วเนี่ยผมใส่ว่า คิดว่ามันจะไม่ยากขนาดนี้นะยากอยู่นะ โอ้เกมคนไทย ทำไม่รู้เลยอะว่าตรงไหนที่ปกติ อืม เฮ้ย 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 ยาย ยาย ยายไปเดินอะไรคนเดียวเปลี่ยวๆมืดๆอย่างนี้ล่ะ
เดี๋ยวข้าจะให้เองดูดนมนม ส่วนเองก็เอาจุจูมาให้ข้าดูซะ
โผล่มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนห้ามวิ่งเด็ดขาดเลยนะ
เดี๋ยวรถชนหรอกยาย รถคันดำมันชนผมอะ ไปส่งไหม ไปส่งไหมยาย ไปไปใช่ปะผมไปนะ ไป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  เฮ้ยมียาย มาเดินกลางถนนดึกๆดื่นๆ ใครก็เคยยาย เฮ้ย ยายไม่ได้ขึ้นรถเราใช่ปะ เฮ้ย เฮ้ย เสียงนี้ทุกคน เสียงแห่งความระทึก
นี่กูโดนแล้วเหรอเนี่ย
เสียงแห่งความระทึก เสียงเอาทุกคนยายยายวิ่งมาทุกคน เฮียยายวิ่งโคตรไหวทุกคนไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็นยายปะไอ้เหี้ยทุกคน ยายมันข้างยายข้างว่ะ ไอ้เหี้ย อ๋อ เฮ้ย ยายวิ่งโคตรไหวยายวิ่งไหวจัดไอ้สัตว์ โอ้ เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยเอาอีกแล้วทุกคนโอ้ โอ้ ทุกคน ยายผมขอโทษ ผมจะไปส่งยายดีๆไม่ใช่เหรอยายทำไมทำผมอย่างนี้ยายสายหักสายเลยทุกคน สายสุดสายสุดไป ไอ้เหี้ย ยายแม่งเดือดเฉย เฮ้ยเดือดอะไรวะ ขับมาดีๆโอ้โห ยาย ทุกคน ยายแม่งเดือดผมเฉยอะ ทำอะไรให้วะ ยายจะมาเดือดผมทำไมเนี่ย โอ้ เฮ้ย ทุกคน ภูเขานั้นมีคนเต้นอยู่ทุกคน เอ้ย เฮ้ยคาตานะเนี่ย เฮ้ยเราต้องดูทุกทุกเขาเลยปะเนี่ยเอาจริงถ้างั้นอะ เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วทุกคน เฮ้ยตอนนี้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้โห เอาว่ะ เฮ้ยตั้งแต่ยายเดือดแล้วนะ ไปแบบนี้ขับไปยาวๆเลย ออกซ้ายยาวๆพี่ ซ้ายโล่งซ้ายโล่งยาวไปยาวไป ซ้ายทุกคนซ้ายเลย ซ้ายเลยพี่ซ้ายเลยพี่ไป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  โอ้ สามนะทุกคนสามนะ เปิดเพลงหน่อยไหม คลายเครียดหน่อย หรือทำให้เครียดกว่าเดิมวะเนี่ย โอ้ เฮ้ย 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 เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  พ่อหนุ่มหายไปไหนแล้วเมื่อกี้ พ่อหนุ่มหมัดเมา เดินเมาอยู่น่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะว่าอย่าบอกนะ รถไม่มีใช่ป่ะ เมื่อกี้เห็นนะว่าแวบนะเห็นนะ เห็นนะทุกคนเห็นใช่ป่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน รถไม่มีใครนะบนรถอะ โอเคโอเค ไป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  จะเปิดเพลงฟรี จะเปิดเพลงฟังชิวๆสักหน่อย เจอพ่อหนุ่มโอ้ หลอนเลย หลอนเลย บอกพี่แจ็คที่บอกวะ นี่ป่ะทุกคน เรื่องเป็นอย่างเงี้ยพี่แจ็ค ขับรถมาอยู่ดีมีคนเดินชิลอยู่เลยอะ แบบ ขับรถตอนเนี่ยตีสามพี่แจ็ค มีคนเดินอยู่ข้างถนน เฮ้ยเนี่ยพี่แจ็คเนี่ย เฮ้ยพี่แจ็คเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วพอเราขับผ่านไปแม่งหายไปเลยทุกคน พี่แจ็คพอผมขับผ่านไปเขาหายไปเลยครับพี่ ไม่รู้เขาไปไหน เขาอยู่รถผมไหมไม่ไม่อยู่นะ เฮ้ยไม่รู้แหละไปละเหยียบเหยียบจะปอก เหยียบ ไปคน เดี๋ยวมันตามมาซ้าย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 ยาวๆ ซ้ายมาตลอด โอ้ยแอบน่ากลัวนะ อ๋อ แบบนี้สี่แน่นอนนั่นไง โอเคทุกคนสี่ละ ช่วยช่วยกันนะ จะเคลียร์ให้ได้เลย จะเคลียร์เกมให้ได้เลยไปถึงเจ็ดให้ได้ทุกคน ไปไปช่วยช่วยกันดูครับ ช่วยกันดูหน่อย ใครเห็นตรงไหนบ้าง ทำไมผมรู้สึกว่ามันแอบยากอยู่นะเกมเนี้ย มันไม่แอบหรอกยากเลยแหละ <laughs> เฮ้ย ยากอยู่นะยากอยู่นะ ผมว่าผมก็สังเกตอยู่นะ แต่ว่า บางทีแบบ สังเกตแล้วแบบ เหมือนไม่มีอะไรอ่ะเอ้ยเจอเจอเจอทุกคน รอบนี้เจอคน คนเต้นรำอยู่ข้างบนนั้นเอ้ย หักซ้ายทุกคนรอบนี้เราไปไปยาวๆยาวๆเลย ไปทุกคน เลี้ยวซ้ายยาวๆจัดไป ขึ้นห้าละขึ้นห้าละ มาแล้วจ้าศาลเจ้าพ่อมาลายจ๋า ขึ้นห้าไปดีรอบเนี้ยบอกแค่นั้นแหละ ห้าแล้วห้าแล้วอีกแค่สอง สองชั่วโมงเท่านั้นตีห้าแล้วทุกคนจะเช้าแล้วทุกคน โอ้ อุ้มผาง เฮ้ยต้องละเอียดหน่อยนะเนี่ยต้องละเอียดหน่อยนะ เนี่ยว่ามันจะมีอะไรอยู่บนนั้นเปล่าวะแบบเอ้ยทุกคน เจอแล้วทุกคนใช่ไหมน่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เอ้ยใช่ใช่ไหม ใช่แหละไปทุกคน ยาวอย่างเงี้ยลากยาวเหมือนเดิม ไปไปไป มา ถึงศาลาแล้วทุกคน ไป ซ้ายเลยออกซ้ายเลยพี่ อืม เจอแล้วศาลเจ้าพ่อมาลายของทุกคน ถึงละถึงละหกละหกละ มาแล้วหกแล้วทุกคน ใกล้ละใกล้ละใกล้ความจริง ใกล้ความจริงแล้วทุกคน เฮ้ยเอาวะ เอาวะ อุ้มผาง ช้างป่า ตาลคู่ ยังไม่มีอะไรนะโอเคทุกคนโค้งแรกเนิบๆไม่มีอะไรทุกคนโค้งแรกนิ่งๆไป ไปไปไปกันต่อ ศาลาว่าไงศาลาพักใจ มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเนาะ ปกติดี วัดทุเรียน มวยไทย จัดไป เฮ้ยทุกคน เต้นอีกแล้วทุกคนใช่ไหม น่ะเขียวอือมาเลยน่ะ ชัดทุกคนชัดแต่ไม่ชัดละไปไปเจ็ดเจ็ดเจ็ดของเรา นี่ว่าด่านเจ็ดนี่แหละน่าจะยากสุดละเพราะว่าแบบ เราเจอผิดปกติมาแบบสามครั้งติดง่ายๆโอ้โห ด่านเจ็ดทำไงเนี่ย ทำไงครับเนี่ย ศาลเจ้าพ่อมาลายถึงแล้วนะถึงแล้วนะ ไปสู่เร็วเจ็ด ตีเจ็ดโมงเช้าก็แล้ว เฮ้ยเริ่มสว่างทุกคนเริ่มสว่าง เจ็ดโมงเช้าก็แล้ว แปดโมงเลยไปแล้ว
แปดโมงเช้าแล้ว สิบโมงเลยไปแล้ว บอกตัวเองยังทันทันยังพอจะไหวไม่ต้องรีบร้อน ไอ้น้องใจเย็น
เฮ้ย เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นคำในป้ายอ่ะเดี๋ยวเราขอขออ่านก่อน อ๋อโอเคโอเคโอเค ไม่ต้องรีบต้องร้อน เฮ้ยทุกคนเช้าแล้ว เช้าแล้วจ้า คงไม่มีผีแล้วแหละมั้งถ้าเช้าแล้วอ่ะ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม อ๋อ โอเคป้ายนี้ โอเคขอขอเล็งหน่อย ขอเล็งหน่อยขอเล็งหน่อย ต้นไม้ โอเค โค้งแรกเรียบๆ
อ้าวอ้าว
โค้งแรกเรียบๆทุกคน ไม่มีอะไรผิดปกติในโค้งแรกนะปะ อืม ต่อไปก็เป็นศาลาทุกคน ศาลา เฮ้ย เช้าแล้วว่ะ ไม่มีใครมานั่งแล้วแหละ เออ ไม่มีใครมานั่งแล้วทุกคน ไป ป้าย เหมือนเดิม เหมือนเดิม อืม เฮ้ย เราจะผ่านไหมเนี่ย มันปกติหมดเลยนะ มันแปลกๆอะนี่ มันแปลกมากทุกคน เฮ้ย เฮ้ย มันแปลกไปปะนี่ ตรงไหนไหมเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แวบแวบแวบเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ทุกคน ว้าวในที่สุดเออ Finally sun came up ในที่สุด พระอาทิตย์ก็ขึ้นมาจนได้ สาดแสง สีทอง โอ้โห landscape เอารถ ในที่สุดทุกคน โอเค จบจนได้ครับ ก็ ถ้าใครชอบ ก็ ขอกรุณาฝากเป็นกำลังใจก็ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์เลยแล้วกันนะครับ กด subscription ด้วย โอเค ขอบคุณมากครับ ไปละ บาย โอ้ย จบจนได้
มันมีบีรู้ไหมว่ารถมันเปิดไฟได้
ดู
อ๋อรู้ไหมว่าพระมันหายด้วย
จริงเหรอ
อืม พระหน้ารถอะ
เออว่ะไม่ได้ค่อยสังเกตพระอะไร